เห็นอยู่บ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้อง พบพ้อกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้อยู่บ้านนาหอยปังเฮา หาอยู่หากินกับเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่สิพาไปหาแย่ไข่มดแดงมื้อนี้ ไปนำกันพี่น้อง <laughs> สองคนแม่ลูกคือเก่า บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ยามเช้า บรรยากาศดี
หาเปลี่ยนเนาะ คันว่าสิหาแต่หน่อไม้เขาก็สิเบิ่งหั้นแหละ
บรรยากาศดี หาแย่ไข่มดแดง เจ้าว่าหมานบ่จักพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้แดดเด้ ครึ้มๆยามเช้านะ คล้ายๆฝนอยากตกพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะ ฮะ ท้องฟ้ายามเช้าคล้ายๆฝนสิตกนี่ เมื่อคืนเฮาว่าฝนสิแฮงพี่น้องเอ้ย
มีแต่ลม
มีแต่ลมอยู่เบิดคืน
ลมน่ะแฮงคืน
เนี่ย
บ่ได้ย้าน
ขี้เมฆ
เห็นเนาะ
อึมครึมอยู่ หรือว่าปลาค้องขึ้นหลายบ่จักพี่น้อง ปลาค้องขึ้นหลายปะโทบ่จัก เฒ่าแม่พาไปแย่ไข่มดแดงมื้อนี้ เพิ่นเห็นไว้ตั้งแต่มื้อไปหาหน่อไม้พู้นแหละพี่น้อง เห็นไว้สองฮัง สองฮังหรือสามฮังสี่ฮังประมาณนี้แหละ ใกล้ๆกัน เจ้าเขาเจ้าลักแย่เอาก่อนแล้วบ่จัก พู้น บักหมีดำ บักหมีดำแล่นก่อนลิบๆเลย อากาศดีพี่น้องยามเช้ามื้อนี้ บ่ทรงสิฮ้อนดอก จักแล้วบัดสวยมาแดดเปรี้ยงอยู่บ่จัก วานนี่นะ อยู่โนนสูงนะฝนตกแฮงพี่น้อง บ้านโนนสูง เมือหาหนูน้อยวานนี่ เมือกินข้าวปุ้น ฝนแฮงเติบอยู่ทางพู้น บัดมาทางบ้านนาหอยปังเฮาบัด พอแผ่นดินลาย แม่นแท้ก็บ่ได้ไกลกัน ไปพี่น้องไป เพิ่นเห็นไว้แล้วละฮังมดแดงก็ได้ ไปแย่เบิ่ง บ่อนเห็นไว้ ถ้าบ่มีก็ห้วย บ่จักบ่อนไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อนอื่นเขาเจ้าแย่เบิด เจ้าแย่เบิดแล้ว กอไผ่ก็พวมเขียวพี่น้อง ออกหน่อออกแหนงแล้วบ่จัก แถวนี้เฮาก็บ่ได้มาหาแต่เหิงแล้ว นำไปพี่น้อง นำไป ใกล้สิฮอดแล้วละ เฮาคิดว่าฝนสิแฮงคักๆ มื้อคืนนี่ มืดกำปื้อมาคักอีหลีเด้พี่น้อง ผัดแล้วผัดว่ามีแต่ลม เบิ่งดูหาแม่ ฮังเจ้าเห็นบ่ เขาเจ้าแย่ก่อนแล้วบ่ ฮะ <laughs> ที่เขาเจ้าเอาไปกินก่อนแล้วบ่จัก เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อยากซอกหลีบอยู่เด้ ยังอยู่แม่ เฮ้ย สามฮังเฮ้ย เด้พี่น้องเนี่ย อยากซอกหลีบอยู่ คันบ่เบิ่งคักก็บ่เห็นเด้นี่
กินยังว่าในไส
ลาวบ่เห็นดอก พี่น้อง พี่ ทางพี้ก็มี เบิ่งบ่คักบ่เห็นพี่น้อง อันนี้ข้างไม้ไผ่กาดมาทางตะเวนออกนี่พี่น้องนี่ ลุ่มไม้ไผ่กาดนะ มีอยู่ฮังหนึ่ง เจ้าสิเอาฮังในหรือฮังนอกก่อนแม่ แล้วแต่ แล้วแต่ เอาฮังในก็ได้ นี่พี่น้อง เออ ถืกอยู่ดอกแม่ จักคือเบาฟอกฟอกฟอกอยู่ ฮ้างแล้วแม่
ได้บ่
จักแล้ว
ฮ้างแล้ว มันสิไปอยู่ข้างนั้น
คือเว้าแม่ คือบ่ได้ยินเสียงคู สงสัยฮ้างเบิดแล้ว มันเป็นแม่เป้งเบิดแล้ว แน่ๆ ไข่ลงแล้วแม่ ไข่คูลงแล้ว เฮาเหลียวเห็นมันคูอาๆ ลงเลยนี่ มีอยู่เด้พี่น้อง ใส่อยู่ในพุ้น มีอยู่บ่ เห็นอยู่แวบหน่อยหนึ่ง มีอยู่ก็บ่หลายแม่
นี่ตัวมันสิไข่นี่
ฮะ ตัวในนี่
เข้าบ่ได้นะ
เฒ่าแม่เป็นคนโต่งพี่น้องเอ้ย เฮาเป็นผู้แย่อยู่เทิงพุ้น <laughs> มันแคบพี่น้องเอ้ย ช่องแคบขนาด ไข่หลาย วุ่นๆลงมาเลยนะ
แล้วลงมาตำไม้เนาะ
เออ ลงมาตำไม้เหี่ยเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย มดแดงกัด กัด บ่แล้วกระเทินได้แย่มันเบิดเลยนี่
ลงเข้ากะต่าติ ลงเหี่ยอยู่พี่
เหี่ยเบิดพี่น้องเอ้ย
เข้ากะต่าดอกร้อย พอ พอ พอ
ฮังนี่ก็อยู่ในขนาดพี่น้อง ได้บ่เบิดซ้ำ ยังอีกฮังหนึ่งเพิ่นเมื่อกี้นี่นะ อยู่แคบขนาด กะต่าเข้าใกล้บ่ได้เลย มีแต่ง่าไม้ซ้อนๆอยู่ โอ้ เฒ่าแม่เอากะต่าเข้าก่อน เพิ่นสิเข้าไปแย่ทางนี้ สองฮังบ่แม่ คือฮังหนึ่ง
เอ้ย
ฮะ
สิเฮ็ดแนวใด
กรีดบ่
มันเอากะต่าขึ้นยากจังง่าไม้
เบิ่งข้างนี้ก่อนพี่น้อง เด้ฮังนี่พี่น้องนี่
มันแสยาวเนาะ เพิ่นเอาแม่แสแม่ติ้นพอดีโลด
นี่ เอาบ่ได้ฮังนี่ เสียดายขนาด อยู่แคบโพด ขึ้นบ่ได้บ่แม่ โผล่แล้วทางนั้น ไข่นี่แม่เนาะพี่น้องเนาะ
เข้าบ่ได้
หึ
เว้ย
โอ้ พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้แย่ฮังนี่ อยู่แคบ อยู่ซอกหลืบ
แสเพิ่นแสยาว ยาวแล้วแม่ยาก
มีแสพัดยาวบัดนี้ ช่องบัดแคบ เอ้ย พี่น้องเอ้ย คักขนาด
โอ้ยเนาะ
ไข่หรือบ่บัดนี้ เป็นตาไข่อยู่เนาะ คอยเด้อแม่ โอ้ ไข่แม่ ไข่ ไข่ หูอื้อๆลง
โอ้ย
ยังคูลงอยู่ได้ฮะแม่ ค่อยๆ ค่อยๆ <laughs> เมิด เมิดแล้ว อยู่ในพี้พี่น้องเอ้ย สิไข่เด้นี่ อยู่ในกอไผ่พี้ โอ้ย ซ่าง มดแดงก็ซ่างเฮ็ด เขามาเฮ็ดอยู่ในกอไผ่โลด หม่องบ่มีไผแย่ได้เลยนะ <laughs> ฉลาดขนาด มดแดงก็ได้พี่น้องเอ้ย
กำฮังอยู่วางพู้น เห็นฮังหนึ่ง
สุดยอด อยู่ในเลิกเลย ไข่ได้ไหม ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง มาฮอดพี้ละ ไข่คูนวุ่นลง พู้นฮังเทิงพู้น หันฮ้างแล้วตัวนี้ ฮ้างแล้ว ฮ้างแล้ว พู้นฮังเทิงพู้น พู้น เฮาสิแย่เบิ่งคันสิเถิง เดี๋ยวเฮาแย่เบิ่งก่อนพี่น้อง ขอเวลานอกก่อนพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องนี่ ฮังน้อยๆ นี่ เฮาสิหักเอาซะ แย่ใส่ลองเบิ่ง มีบ่ เบิ่งก่อนพี่น้อง เบิ่งก่อน บ่มีแม่ฮังนี่ เดี๋ยวเอาฮังเทิงไป นี่พี่น้องนี่ ปิดเอามาใส่โลดพี่น้อง เสร็จ แม่เอากระต่ามาโตแม่ มันสิเหี่ยก่อน เด้อ ต้องคูเอาใส่ในนี้ โอ้ย ไข่เด้อ น้อยๆ ก็ได้พี่น้องเอ้ย อาโต คูเอาอะลง เอ้ย ครบเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย สนุกเลยบัดนี้ นี่พี่น้องฮังหนึ่งนี่ เดี๋ยวเฮาสิหักไปแม่
หักถิ่มลงโลด ก็เลยจังเศร้าเอา
อุ้ย เหี่ยเบิด เฮ้ย พี่น้อง คือเหนียวแท้ เอาไหม เอา อาโธ่ มดแดงกัดพี่น้องเอ้ย ปิดมาแล้วพี่น้อง <laughs> อุ้ย ถืกมดกัด เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มีไข่อยู่บ่
ไข่อยู่
บางฮังก็ไข่หลาย บางฮังก็ไข่บ่หลาย โอ้ เป็นแม่เป้งเลยพี่น้อง
เป็นแม่เป้งแล้วมันลงผง
เออ
ไข่
พี่น้องมา น่ะ กลัวอ้าวเลยพี่น้องเลย เอ้า สนุกเลย
แม่เป้ง บาดนี้ เฮาจังสิได้บาดนี้
แม่เป้ง
ก็บ่เอาฮังใส่
ฮังใส่บ่
เออ ฮังใส่เมือจะเก็บออก
เมือจะเก็บออก เบิ่งพี่น้อง เบิ่งสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่พี่น้องนี่ ไข่อาญะอยู่นี่ ว้าย พี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว พอได้ก้อยอยู่พี่น้อง อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจเฮาตลอดมาพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวยเบิดสุขุสุคนเด้อ เฮงเฮงเฮง ทำไมวะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี